ซิ่งรถอย่างต่อเนื่องแล้วก็สร้างความรำคาญให้ชาวบ้าน คราวนี้ไม่ได้สร้างความรำคาญอย่างเดียว มีผู้เสียชีวิตด้วยเป็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ยนะฮะ
หนึ่งคือแบบหมวกกันน็อกเนี่ยคือสำคัญสุดๆเลยนะพี่
Safety ครับ Safety ครับสำคัญสุดๆครับ
เราเราเน้นเรื่องความปลอดภัย ให้คนอื่นไม่เดือดร้อนจะดีกว่าครับ
วันนี้เรามา อ่า เหมือนมีการ์ดเชิญ
การเชิญที่ไหนพี่
แซ่บซีดครับ หกสี่สองหทัยราษฎร์
แซบซีดหกสี่สองหทัยราษฎร์
อ่า เหมือนกับว่ามาให้ลองชิมเมนูใหม่ น่าจะเป็น signature เมนูใหม่เลยแบบว่า
อืม
ลองมาตามการ์ดเชิญก่อน ลอง present ดูก่อนว่าวันนี้อาหารจะเป็นยังไง
อืม
ขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับ
ก็เนี่ย
Crazy Cafe Toy Station แซ่บซีดโอ้โห
ก็หลายๆอย่าง
หลายๆอย่างครับที่นี่เพียบพร้อม เดี๋ยวลองดูบรรยากาศรอบๆ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีสั่งจอง จัดเลี้ยงได้นะครับ โซน วี ไอ พี ด้านบน มีพร้อมให้เสมอครับ อากาศดีวิว สามร้อยหกสิบ องศา <laughs>
อ่าโอเคครับ
ที่เพชรบูรณ์นะดราม่าเรื่องกลุ่มบิ๊กไบค์นักท่องเที่ยว ซิ่งรถอย่างต่อเนื่องแล้วก็สร้างความรำคาญให้ชาวบ้าน คราวนี้ไม่ได้สร้างความรำคาญอย่างเดียว มีผู้เสียชีวิตด้วยเป็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ยนะฮะญาติรับไม่ได้นะวอนคนซิ่งรถเนี่ยให้ลดความเร็วกันลงบ้างนะ
สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับทริปน้ำไม่อาบเราปีนี้
อ่า ทริปน้ำไม่อาบปีนี้ก็สนุกนะพี่ มันผลตอบรับออกมาดี เพราะว่าได้ร่วมสนุกกัน
อืม
แต่มันค่อนข้างจะเช้าไปนิดนึง แต่ว่าถามว่าเจอพี่น้องเจออะไรกันหลายคนก็ได้การต้อนรับที่ดีแต่ก็อย่างว่านะ
<laughs> ครับ
มันทริปหนึ่งครั้งหนึ่งคนรอได้เที่ยวได้อะไรกัน ของทางเราก็ถือว่าจบได้สวย
อ่าและ
ได้ได้เข้าร่วมได้สนุกกัน
และ safety เรานี่แบบเป็นไงบ้างพี่
อ่า safety ของเราได้ได้ safety ระบบ safety เราปลอดภัยทุกคนนะครับ ไม่ไม่ได้มีเรื่องของอ่าอันตรายหรือว่าอะไรเข้ามา
อ่า
ในส่วนการป้องกันก็โอเค
ถ้า ถ้าหมวกเราไม่มีนี่คือเราไม่ในร้านนี่จะจะจะไม่ให้ไปเลยใช่ไหมพี่
ไม่ไม่มีครับในร้านไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ระบบ safety คือต้องมีเป็นหลักครับ ความปลอดภัยเรื่องใช้รถใช้ถนนในทางร่วมกันใช้
อ่า
เพราะว่าอย่างว่าทริปมันเยอะนะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือคนมันเยอะ
ใช่
คนหมู่มาก การไปของหลายๆคนก็ต่างคนต่างไปในความหมาย แต่ของเราอ่ะเน้นปลอดภัยเป็นหลัก
ครับ
แต่จะไปถึงจุดเราก็จะมีระบบการยกขึ้นสไลด์กลับแต่วันที่เหลือก็จะเป็นวันพักผ่อนของครอบครัวเป็นหลักแต่รถทุกคันเนี่ยที่ไปถึงเนี่ยเราจะไม่ใช้ระบบขี่กลับนะครับ
อืม อ่าครับ
จะใช้ระบบยกขึ้นสไลด์หมด
ก็คือทุกคันจะต้องขึ้นสไลด์ใช่ไหมพี่
ทุกคันครับทุกคันทุกขึ้น ทุกคันขึ้นสไลด์ครับ เพราะแต่ละคนมีรถตำแหน่งรถสไลด์รอไว้ตั้งแต่กรุงเทพแล้วครับ
อืม
จะไม่เน้นขี่กลับครับ
อ่า
เพราะว่าเราจะไม่เสี่ยงในการขากลับ
ใช่ครับ
เพราะว่า หนึ่ง ต่างคนต่างพักผ่อนกันเยอะ มีกินมีพักผ่อนไม่เพียงพอ
มันเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วครับ ทุกอย่างมัน มันมีการร่วมสนุกกันแล้วในเบื้องต้น
และพี่มองยังไงพี่ที่ว่าเขามองเราว่าเราไปป่วนไปอะไรอย่างนี้
อืม ตามหลักความเป็นจริงนะ เราไปห้ามคนมองไม่ได้นะ เอา เอาตามหลักความเป็นจริงนะ
อ่า ครับ
คืออย่างน้อยอะ แต่เรารู้ว่าเราปีละครั้งได้ไปร่วมสนุกกัน
ก็คือคนคนมันมีแค่รถมอไซค์อ่า
คนมันหมู่มากอะพี่ ต้องถามว่าเราไปห้ามคนคนนั้นคนนี้ขี่ มันก็ มันก็ไม่ได้นะ แต่ถามว่าในใช้ทาง ในทางที่ผิดไหม มันก็ต้องมีบ้างอะในความหมายวัยรุ่นอะนะครับพี่
อ่า
มัน มันจะไปห้ามทุกอย่าง ไม่ใส่ท่อเงียบในการขี่ เราก็วัยรุ่นเนาะ แต่ในสิ่งที่เกิดขึ้นที่คนมองเราก็ต้องยอมรับอะนะว่า
อ่า
เฮ้ย มันผิดจริงนะ
อ่า
เราไปค้านเสียงตรงนั้นไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่ง
ใช่
มันมีเหตุมันเกิดขึ้นจริง เราไม่ต้องไปหาข้ออ้างหรือว่าอะไรหรอก โอเค ยอมรับไป กลับไปเป็นการแก้ไข แล้วเราก็ลองมาร่วมกันสนุกกันใหม่ดูว่า ส่วนก็ขอความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียใน อ่า ขากลับของมีคนร่วมทริป หรืออาจจะไม่ได้ไปพร้อมกับพวกเราก็ได้ หรืออาจจะไปหรือว่ายังไง แต่ตรงเนี้ยเราไม่รู้จริง ๆ แต่ในส่วนของเราเนี่ย เรามีเรื่องของสไลด์กันไปอยู่แล้ว
อ่า
ไปถึงเนี่ยเราจะไม่มีความเสี่ยงความเตรียมพร้อมเราเกิน
คือความเตรียมพร้อมเราอ่ะคือเกินร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิน ร้อย ครับ ทุกอย่างเรามีระบบ เราเตรียมพร้อมกันมาเป็นเดือน สอง เดือน ไม่ใช่ว่าอยู่ดี ๆ เรานึกจะไปก็ไป โดยที่แบบไปสนุกไปเสี่ยงกัน อันนี้เรา เราไม่ ไม่ไปเด็ดขาดครับ
ใช่
ความพร้อมเราค่อนข้างเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
คือในในที่ร้านเราเนี่ยก็คือจะเป็นแบบหนึ่งคือแบบหมวกกันน็อกเนี่ยคือสำคัญสุดๆเลยนะพี่
เซฟตีครับ เซฟตีครับสำคัญสุด ๆครับ เหตุเกิดหรือว่าในลักษณะของ แต่เรื่องการขับเร็วการอะไรแบบบนถนนอะนะ แค่มุมมองเปลี่ยน
อ่า
คุณยืนดูก็รถมันเร็ว มันก็เร็วอะครับ ใน ใน ในความเป็นจริงนะ
ครับ
มันก็เร็ว แต่เราก็ยอมรับนะ บางครั้งเราอาจจะใช้ในทางที่ผิด แต่เรื่องการฝ่าไฟแดง เรื่องเคารพกฎจราจรเรามีเต็ม ร้อย ครับ
อ่า
เข้าปั๊มระเบียบการใช้ เข้าไปในปั๊มมีรูปแบบ แบบว่า เฮ้ย ไม่ได้ไปเบิ้ลป่วน เราเติมน้ำมันกัน เรามีรถเซอร์วิซ
อืม
เราเน้นร่วมสนุกกันจริง ๆ ครับ
ก็คือมันก็เป็นแค่บางกลุ่มนะพี่นะ
อา ใช่ครับ มันกลุ่มหมู่บ้านมันมาจากสารทิศอะครับ
ปลาปลาเน่าตัวเดียวมันก็จะเหมารวมอย่างนี้ก็ไม่ได้
อาใช่ครับแต่เราจะไป ไปค้านเขาว่า เฮ้ย อันนี้ผมไม่ได้ไปร่วม ไม่ได้อะไร เราไม่จำเป็นครับ
อ่า
เราจะไม่พูดอย่างนั้น เพราะ หนึ่ง คือเราเป็น ถือว่าเป็นพี่น้องกัน ใช้ สอง ล้อเหมือนกัน ถ้าเปรียบเทียบนะ ร่วมสนุกด้วยกัน แต่เหตุที่มันเกิดไปคนจะมองยังไงก็ เราก็ยอมรับผิดไปในความหมาย ถึงจะไม่ใช่เพื่อนเราหรือว่าเรา แต่คนร่วมสนุกก็พี่น้องร่วมกันเหมือนกัน
วันนี้ก็จบทริปมาแล้วก็มาที่ไหนพี่
จบทริปก็มา วันนี้มาร้านแซ่บซี้ดครับ หทัยราษฎร์
หาดไทยราช
แซ่บซี้ด หกสี่สอง
โอเค
ครับ ตรงข้ามตลาดมารวย
ก็เนี่ย ก็จะประมาณนี้
นะครับก็ลองวันนี้เขาบอกว่ามีทีเด็ดอาหารกำลังมา น่าจะมี
อ่า
signature ของร้านเมนูใหม่ ก็ต้องมาลองดูว่าทีเด็ดขนาดไหน
จัดไป
ไม่รู้เดี๋ยวเห็นเขาเรียกร้องกันมาเยอะ ในโซเชียลนี่แบบว่ากระหน่ำกันมากๆเลย
เออ
เมนูคลอดทุกวัน
อ่า ที่นี่แบบมีข้อทุกวัน
ดาราซีเลบทุกอย่างมาลองกันทุกคน วันนี้ยังไงทางเราทางเพจปทุมไม่หมูอย่างน้อยต้องมาลองสักครั้งหนึ่ง
นี่แหละ ใช่
อะไรก็ไม่เท่ากับทดสอบมาเองนะครับ
ก็ จบ
มาลอง
จบทริปแล้วก็เลยมาปาร์ตี้กันหน่อยที่นี่
ใช่ครับปาร์ตี้กันนิดหน่อยครับวันนี้ก็ผ่อนคลายกันดูบรรยากาศโดยรอบ
นี่ฮะ ดูบรรยากาศ
สวัสดีครับผมเติ้ลครับ
เป็น
เติ้ล เติ้ลสลิ่ม
อ่า เป็นไงบ้างทริปภูทับเบิก
ครับผม ก็สนุกครับพี่ แต่ว่ามันก็มีทั้งในด้านดีและด้านไม่ดีแหละ
อ่า
ก็ถ้าเป็นทางสายพวกเราเขาก็จะเข้าใจว่าไปกันเพราะว่ามันเป็นทริปประจำปี
อ่า
ก็ไปกันเพื่อสนุกไปหามิตรภาพ
อ่า
แต่ถ้าในมุมคนอื่นที่เขามอง มันก็มีแหละทางที่ว่าเป็นขยะสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็เราเข้าใจว่าเขาก็ทำไม่ดี
คือเราเราไปนี่แบบความเตรียมพร้อมเรามีเยอะมากกว่า ใช่ไหม
ใช่ครับ เตรียมพร้อม
ไหนจะ
เราเตรียมพร้อมกันเป็นเดือน ๆ
อ่า ไหนจะแบบระบบ
ใช่ครับ
safety แล้วก็มีเราไม่
ใช่ครับระบบ safety ที่ถ้า ถ้าเป็นของส่วนใหญ่แล้วก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ่า
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ หมวกนี่สำคัญที่สุดครับ
ใช่
เรา พวกเราไปไม่ได้แบบว่าเพื่อที่จะไปแข่งขัน เราไปกันเพื่อแบบหามิตรภาพ
เข้าร่วม
ใช่ เรียก เข้าร่วมเพื่อเป็นทริปประจำปี ใคร ใครทำรถมาก็อยากที่จะไปทริปนี้เพราะว่ามันก็ได้ไปหามิตรภาพ
อ่า
ได้ถ่ายรูป ได้อะไรอย่างงี้
ใช
รู้จัก่กันมากขึ้นครับ
นี่นะก็ฝากเพื่อนๆน้องๆทุกคน
ครับ ฝากไว้ว่า ก็มันก็มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีครับ ก็เอาทำตามแค่ด้านดีพอ
อ่า
อ่า ก็เราก็ไป เวลาไปก็ขับรถระมัดระวังปลอดภัยกันไว้ก่อน เอาตัวเอง save ตัวเอง แล้วก็ให้คนอื่นไม่เดือดร้อนจะดีกว่าครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรพี่ วันนี้
อ่า นี่ไงแซ่บจี๊ดทีเด็ดเลย หาดไทยราช
หัดไทยราช
พลาดได้ยังไง
อ่า เป็น
ร้านประจำร้านประจำ
เป็นไงบ้างที่ว่าเราไปออกทริปกันมาภูทับเบิก
น้ำไม่อาบ
อ่า
ไม่ได้อาบจริงๆครับ พอขึ้นที่พักได้พวกก็มอมเมาน้ำเนิมไม่อาบเลย
<laughs> เออ
ไม่อาบของแท้
เออ
มันสนุก
เออ แต่ความปลอดภัยเราเป็นไงพี่ความปลอดภัยเรา
เราเน้นความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ ระหว่างอยู่กับเรานี่คือความปลอดภัยอันดับหนึ่งอยู่เลย
ใช่ครับ เราเราเน้นเรื่องความปลอดภัย
นี่แหละ คือสิ่งสำคัญชีวิตเราคือสำคัญที่สุดใช่ไหมพี่
นะครับ ก็เลย ใช่ครับ ไปไปครบกลับครบโอเค
อ่า
ฉลองหน่อยแซ่บจี๊ดที่นี่เลย
อ่าแซมจี๊ด เป็นไงบ้างพี่ทริปน้ำไม่อาบ
โอ้สุดยอดมากเลยครับ หน้าไหม้เลยครับ
<laughs> น้ำไม่ ไปไปไป
รถรถสู้เขาไม่ได้ด้วยเลยหน้าไหม้
นี่ เป็นแบบว่าความสนุกแบบครั้งนี้แบบกับทุกๆปีเป็นไงบ้างฮะ กับปีนี้กับปีที่ผ่านมา
ผมว่าปีที่แล้วมันกว่า
ปีแล้วมันกว่าใช่ไหม
ฮะปีนี้ออกไปไม่ค่อยเจอกลุ่มรถออกไปช้า เขาไป
อ๋อ
ตีสามตีสี่ผมออกกันหกโมง
<laughs> เราก็เลยอดเลย
อดเลยครับ
บ๊ายบาย
<laughs>